ชัวร์ไหมเนี่ย
อืม
ดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดี ผมวันนี้ก็จะมา ตำถั่วให้รับชมนะครับ ขั้นแรกก็มาปาดถั่ว ถั่วทิ้งก่อน
อ๋อ นี่ไงยายแต๋วนี่ไง เนี่ย อืม ว่าอยู่ลพบุรีนะ
ตำขี้เมานะ ขั้นแรกเราก็ เอาถั่วมา
ใครเนี่ยใครเป็นผู้สอน
ตำให้มัน ละเอียดก่อนนะครับสักนิด ฝานลงไปนะครับ
คิดว่าอร่อยเนาะ
ต้องอร่อยแน่นอน
อร่อยขี้มือ เปียบ
แซ่บช้าหน่อยแซ่บ
ครับมาดูฝีมือของน้าเด่นครับว่าวันนี้ก็เมนู
ก็ เอาพักไว้
มันจะไม่บอกว่าไงบอกไม่เป็นไหนเราก็อยู่กัน ใช่ไหม
แล้วเราก็มาเริ่ม กระเทียมนะครับ
โอ้โห
วัยรุ่นวุ่นวาย
กันมากัน
วัยรุ่นวุ่นวายครับ แล้วก็เราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแห้งครับ จะใส่พริกสดก็ได้ เดี๋ยวเตี้ย
เป็นเหลี่ยว
แต่ผมมีพริกแห้งผมสะดวกพริกแห้งนะครับ
ก็ ฮะ
โขลกลงไป
นั่งเบียร์ เอ้ยเมื่อวานมีอะไรจะมาไปถ่ายแล้วให้พี่โอ๊ค เด็ก เด็กเด็กเด็กหัดเว้ย
ไม่เผ็ด
ใส่ตรงนี้
ดูว่าไหน
นี่
นี่ลืมเขา
ลูกน้องก็น้ำตาลหน่อยครับ ดูลูกมือเชฟครับ
เร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว
น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า
น้ำตาลนี่
เอาน้ำปลามาเร็ว
โอ้โหน้ำตาลแห้ง
อ่ะ น้ำตาลแห้ง
น้ำตาลแห้งครับโอ้
ไปเลย น้ำตาลแห้ง
โห เอาน้ำปลาร้านะ
นี่ครับ
ลูกมือเชฟครับลูกมือเชฟ
ไปให้ละจ้า
น้ำตาลแห้งเลยนะเอ้ยหามาน้ำตาลแห้ง
น้ำมะนาวครับมะนาวมะนาว มะนาวครับมะนาวพี่น้อง
ปิดต้นเลยนะ นายมันโทรไปหาแกไงบอกว่า
เอาละครับ
อะไรวะ
เชฟหมอนี่คือลีลาแค่แบบเชฟบาทนี่วะ
ตรงนั้น ที่เล็กมาถ่ายไร่ให้
ฮานี่ ฮานี่ลีลาเดี๋ยวเนาะโอ้ย
ลีลาลีลา
ลีลาหลายเดี๋ยววะ
เนี่ย
บักนาวบักนาวไว้ไอ้หลังเนี่ยมึง
ขอเรื่องขึ้นไปนี่
แม่อันนี้ใส่หม้อเลยไหมครับ
อยากให้มันเดือดก่อนได้ให้น้ำเดือดก่อนนะ
ใส่ยังไม่เด็ด
ไป
เนี่ย
สั่งเดียวกัน
เด็ด ใส่ยัง
ตำด้วย จัดให้ด้วย
อ่า
ตำใส่นี่เหรอ เอาไก่ใส่ตำไก่
ตำไก่
ตำไก่ใส่ถั่ว สุดๆเป็นไข่มัน อย่าสุดบ่อยนะขี้มูกมันออก
โอเค
เอาไป เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนครับ เพราะว่าเราจับไก่
อ๋อ
ใส่
แล้วไก่ล่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่เลยกันตั้งนานเลย
เอารสชาติอะไรครับเจ๊เปรี้ยวหวาน
ใส่หรอก เป็นจืดมันเปรี้ยว
ไม่มีเสียงตอบรับตามใจมึงเลย
จำใจเจ้าทีละ
รักตาแม่สิกอม คันบนอนแม่บ่ให้กินกล้วย เจ๊ อยากบอกว่าชูรสหมด
อย่างตับเลยอ่ะ
แบบ
อื้อหืออร่อยแท้ว่ะของแท้ว่ะ
เอาคือไอเตรียมไปแล้วตำส้มจะรสดี
ปลานะครับ น้ำปลาร้าต้มสุก ปรุงรสสูตรหอมกลิ่นปลาร้า หนู ตาแม่บุญล้ำนะครับ
อื้อหือ
เขาไม่ได้โฆษณา
ของแท้เนาะ
เขาไม่ได้โฆษณา
ว่าเราไม่ได้ส่วนใดไม่ต้องโฆษณาแล้วเนาะ
โฆษณาไปเถอะเผื่อเขาใจดี
เออแต่ดีเนาะ
ใส่หน่อยแป๊บหน่อยอุ้ยเดี๋ยวลืมเขย่าโอ้ยนะ
<laughs> ของแท้แล้วนะ
ปั๊บจวด
โอ้โหกึ่งขวดเจ๊
อุ้ย โอ้หมดขวด
เจ๊กินได้หรือเปล่าเนี่ยครึ่งขวดอ่ะ
มะนาวครับมะนาว
ปลาร้าอันนี้ไม่ อันนี้หรอก
มะนาวมะนาวครับ
นะ
ปลาร้าอันนี้มันไม่อันนี้
อ๋อ
มะนาว
เก็บกันนะ
โอ้
โอ
ลูก้น้องเชฟแม่งไม่ทันการเลยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้ย
เอาไม่งั้นเขาที่บอกเนี่ยว่าเก็บสดๆจากสวน
โอ้ย ไปดูมะนาวดิ
โอ้ย7 เดือนว่ะ
โอ้
หลังบ้าน
หลังบ้านไม่เป็นไรนี่แหละมาขามกันได้อะ
มะขามเปียกไปก่อนแล้วกันนะครับโจ๊ะ แถม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผม
ตรงที่ดีนะเด็กมาแล้ว
เราไม่มีมะเขือเทศครับ
เมื่อวานลืมเก็บมา
เดี๋ยวเอาแม่
อ้าว
มาแล้วครับมะนาว
มาแล้วมะนาว
จัดไปน้องเชียบ อุ้ยไม่ถูกหลัก บีบไปแล้ว ตวด ตวด
นี่คือ
อร่อยไม่ซ้ำครับจำสูตรไม่ได้
ท้องเสียโคตรเชฟเด่น
ว้าย มีเสียงเชียวนะครับ เลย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 
ก็เลยโยนทิ้ง
Very sad
สุดยอดเลย
ใส่ลงไปนะครับตอนนี้ก็ใส่ถั่วที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นะครับ บ้านไหนตำแบบไหนไม่รู้ผมตำแบบนี้
ตำได้ฉัน
โอ้โห
ตำตามใจฉัน ดูนะครับ ชิมเบิ้ง
เป็นไง
ท้องเสีย
เอาละครับเราก็ตักใส่จานไปเลยนะครับ
สุดยอดเลย
ลูกน้องเชฟ
ไม่ขายมั้ย
ล้าง
เก็บไม่ขายเลย
นี่แหละครับของแท้ครับ
สุดยอด
จบข่าว
อ่ะ ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนลืมไปว่าจะ
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตุ้ยพาเลาะ Channel นะครับ ไม่ต้องพูดจวดคือเขา
<laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวละเจ๊ลองยัง
ฟังเสียงจากขี้มูกไหลเลย